หนุ่มกะลาเคลื่อนไหวถึงภรรยาย้อนคำพูดหนุ่มกะลา ขอโทษเมีย ซึ้งใจ 26 ปีไม่ทิ้งไปไหน เรียกได้ว่าเป็นประเด็นดราม่าที่ถูกพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องสำหรับนักร้องดังอย่างหนุ่มกะลา หลังเกิดประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์ ที่มีการจับผิดประเด็นพาภรรยาเที่ยวญี่ปุ่นสองรอบ ถูกโยงข่าวลือ นักร้องซอฟต์ร็อกควงแฟนคลับที่ยกระดับเป็นเมียน้อยเที่ยวต่างประเทศ พาภรรยาไปเที่ยวต่างประเทศ พอไม่กี่วันก็พาเมียน้อยไปซ้ำรอยเมียหลวง มีภาพชัดเจนที่สนามบิน บินไปพร้อมพ่อกับแม่ และยังมีลูกไปด้วย แฟนคลับจริงๆ รู้กัน 90% เพราะแฟนคลับที่ตามไปทุกที่ก็เห็น เมียน้อยคนนี้เป็นแฟนคลับที่ยกระดับเป็นเมียน้อย และเป็นแฟนคลับคนที่สองที่นักร้องกิ๊กกักด้วย แต่คนนี้ก็พยายามจะมีตัวตนโพสต์ใน IG Story แฟนคลับคนอื่น โร่เตือนระวังคนที่แคปภาพส่งสำนักงานข่าวอาจคือตัวเมียน้อยเอง เพราะอยากมีตัวตน ขนาดไปญี่ปุ่นยังโพสต์อวดเลยว่าไปด้วยกันหรือโพสต์คลิปก็จะมีการชวนคุยฝ่ายชาย เพื่อส่งเสียงผู้ชายหลุดเข้ามาในคลิป ทั้งนี้จากกระแสดราม่าดังกล่าว ก็ได้มีชาวเน็ตได้ย้อนแชร์คลิป เมื่อครั้งที่หนุ่มกะลาไปออกรายการ เมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม EP 52 on air ไปเมื่อปี 65 โดยเจนนิเฟอร์คิมพิธีกร ถามถึงจุดเริ่มต้นความรักของหนุ่มกะลาและจูน ภรรยาที่คบกันมายาวนานถึง 26 ปี